بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ อัลลอฮ์ให้ เวลาว่าง ได้ มา สาธิตการอ่านพร้อมอธิบาย แบบฝึกกิรออาตีเล่มที่หนึ่งต่อจาก หน้าที่แล้ว <coughs> ก็ หน้าที่หนึ่งเนี่ย เป็นการ เริ่มต้น ให้ออกเสียงที่ถูกต้อง เอ่อ เมื่อมีสระฟัตฮะห์ให้ออกเสียง ในเล่มที่หนึ่งเนี่ย เป็นการฝึกให้ออกเสียงสั้นๆยังไม่มีตัว อักษรมัด อักษรที่มาต่อท้ายและทำให้อ่านยาวยังไม่มี มันจะมีก็ต่อเมื่อเล่มสอง เกือบ เกือบท้ายๆไป นะหน้าหน้ายี่สิบห้าของเล่มสอง เพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ย ผู้เรียนต้องออกเสียงให้ถูกต้อง ตามมัครอจ ตามแหล่งออกเสียงที่ถูกต้องแล้วก็ <coughs> ออกให้สั้น เป็นการฝึกให้ออกเสียงสั้นใน อักษรที่มีสระ ที่ ไม่มีพยัญชนะมัดไม่มีพยัญชนะที่ทำให้อ่านยาวมาต่อท้าย ในหน้าที่สองเนี่ย เอ่อ เพิ่มเข้ามาคือตัวตา มีมีจุดสองสองสองจุดอยู่ด้านบนตา ตัวเก่าคือบา ตา บา ตา ตาตา ตาบา อาตา บาตา อาตา ตาบา ตาตาบา ตาบาตา ตาอาบา อ่าไม่ใช่ บาอาตา ตาอาบา อาบาตา อาตาบา สิ่งที่เน้นก็คือออกเสียงสั้น แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะที่ถูกต้องนะ ตัวอลิฟ ที่มีสระด้านบนออกเสียงอ้าปากกว้างปากเอ่อเสียงแข็งเหมือนเดิมอา อา นะ อาตา <coughs> ตา มาอีกรอบหนึ่งตาตา ตาบะ อาตา บาตา อาตา ตาบะ ตาตาบะ ตาบะตา บะอาตา ตาอาบะ อาบะตา อาตาบะ <coughs> ด้านล่างเขาเขียนอธิบายว่าจะอ่านเหมือนหน้าแรกครูจะอ่านบทเรียนในกรอบ กรอบบน สองถึงสาม ครั้งอย่าลืม อ่านชื่อพยัญชนะในกรอบล่างด้วย ในกรอบล่างนี้ให้อ่านชื่ออลิฟ บะ ตา ตา อลิฟบะ ตา อลิฟบะ ตา ในหน้าที่สามเพิ่มอักษรเข้ามา คืออักษรซา มีสามจุดซา และปลายลิ้นออกมาพ่นลม บนลิ้นซา และปลายลิ้นออกมาพ่นลมบนลิ้นซา ตา ซา ตา ซา ถ้านักถ้านักเรียนเรียนกับครูเนี่ยจะได้ดูปากคุณครูไปด้วย ว่าคุณครูทำลิ้นยังไง นะอันนี้พอจะฟังได้ไหม ฟังออกไหมว่าเนี่ยออกเสียงว่าซา ซา นะ ตา ซา ซาซา ซาซา ซาบะ ซาบะ อาตา ตาซา อาซา บาซา ซาตา ซาตา ซาอา ซาอา ซาบะ ซาบะ ซาซาบะ ตาซาตา ต้องต้องออกให้ความยาวเท่ากัน ถ้าเที่ยวมีลากเสียงตัวใดตัวหนึ่งอย่างเช่น ซาซาบะ ตาซาตาอย่างนั้น ต้องอ่านใหม่ ต้องอ่านใหม่ต้องทำให้ได้ว่าต้องออกเสียงเท่าๆกันซาซาบะ ตาซาตา ตาอาซา บะอาซา เอ่อ คำนึงถึงสั้นแล้วยังต้องคำนึงถึงว่าออกเสียงจากตรงไหนด้วย ตาอาซา บะอาซา อย่าเผลออา อย่าเผลอออกอาเด็ดขาดต้องอาอาตาอาซา บะอาซา ซาซาบะ ซาซาบะ บะตาซา บะตาซา พยัญชนะด้านล่าง อลิฟ บะ อลิฟ ตะ อลิฟ สะ สะ ชื่อของมันคือสะปลายลิ้น แลบปลายลิ้นออกมานิดเดียว แล้วก็พ่นลมบนลิ้น สะ เมื่อมีสระข้างบน สะ สะ เหมือนกัน มัครอชเหมือนกัน สะ สะ อลิฟ ตะ สะ หน้าที่สี่ ก็จะเป็นแบบนี้แหละหน้าหนึ่งเพิ่มมาตัวทีละตัวทีละตัว แต่ แต่สิ่งที่เน้นคือ ออกเสียง พยัญชนะ ที่มีสระฟัตฮะห์อย่างถูกต้องสั้นๆแล้วก็ บอกชื่อให้ถูก ตัวนี้คือ ยา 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 ยาซา ยาซา ยา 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 บายา บายา อาจา อาจา ซาจา ซาจา ยาตา ยาตา ยาบา ยาบา ยาซา ยาซา ยาจาบา ยาจาบา ยาจาตา ยาจาตา ซาจาจา ซาจาจา ตาจาจา ตาจาจา บาจาซา บาจาซา ตาจาซา ตาจาซา ชื่อของตัวนี้ก็คือ จีม ฮา คอเนี่ยตัวคอ น้ำเดือดในคอ คอ จีม ปิดปากจีมลากยาวนิดนึงชื่อของมันคือ เวลาเขียนก็ตัวจีมตัวยาตัวมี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 แผ่นชนะทำให้อ่านยาวนิดนึง จีม ฮา คอ อลิฟ จีม ฮา คอ อันนี้คือ เพิ่มจาก หน้าหนึ่งมา ได้อีก สองสาม อักษร นะ ก็ รับชม รับฟังการสาธิตในตอนต่อไปอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์